ความรู้การเงินเรื่องนึงที่สำคัญมากๆกับเราทุกคนฮะก็คืออย่ายุ่งเรื่องเงินของคนอื่นครับ สวัสดีครับและนี่คือ Podcast ถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นวันนี้สบายไปแล้วนะครับเรื่องเล่าจากหนังสือเล่มนี้ของพี่หนอมครับ นี่เลยฮะ ใครสนใจนะครับถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นวันนี้สบายไปแล้วนะครับพี่หนอมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับสนใจก็ไปสั่งซื้อได้แล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้พิเศษนิดนึงฮะเป็นตอนที่ป้องกันคนสปอยป้องกันคนแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวตอนต่อไปจะมาเล่าเรื่องนี้ตอนนี้เราจะฉีกออกมาพูดคุยในประเด็นสำคัญเรื่องของความรู้การเงินอีกเรื่องนึงที่พี่หนอมอยากพูดถึงมากๆและอยากชวนทุกคนมาคุยครับก็คือเราไม่ควรยุ่งเรื่องเงินของคนอื่นคำนี้มันมีที่มายังไงมาแบบไหนนะครับเดี๋ยวตอนนี้จะมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นนะฮะต้องเล่าว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้นะเกิดจากอะไรนะก็เกิดจากการที่ไปอ่านคอมเมนต์ในพอดแคสต์นี้ครับในตอนก่อนหน้านี้นะทั้งหลายตอนที่มีคนพูดถึงเรื่องของการใช้เงินเรื่องของการเปรียบเทียบเรื่องของการซื้อกาแฟความจำเป็นความต้องการแล้วก็มีการถกเถียงกันหลายอันพี่หนอมก็นั่งอ่านนั่งรวบรวมแล้วก็นึกถึงคำนี้ได้นะครับก็คือเราไม่ควรยุ่งเรื่องเงินของคนอื่นหรือว่า เราไม่ควรไป สอเสือก็พูดไม่ดีไปเนาะ แต่เอาไปว่าเราไม่ควรไปยุ่งเรื่องเงินของใครนะคำพูดนี้มันมีหลายนัยยะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมานั่งแยกแยะให้ฟังในแต่ละนัยยะแล้วกันนะครับอันดับแรกเนี่ยคุยเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับคุยเรื่องของการเงินนะครับเวลาเราพูดถึงคำว่าการเงินที่เป็นเรื่องของคนเนี่ยเราก็ใช้คำว่าการเงินส่วนบุคคลหรือว่า personal finance ซึ่งคำมันก็ค่อนข้างตรงตัวเนาะอันนี้ยกคำของอาจารย์มาเลยฮะพี่หนุ่มนะครับโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธ์พี่หนุ่มเนี่ยจะพูดว่าการเงินเป็นเรื่องส่วนบุคคลก็คือเป็นเรื่องของส่วนตัวที่แปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องรับผิดชอบตัวเองให้ได้เราต้องรู้เป้าหมายการเงินของตัวเองจัดการตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็ดูแลจัดการในเฉพาะส่วนของเรา แต่เนี้ยพี่หนุ่มพูดแบบเนี้ยก็แน่นอนมันก็คือเข้าใจเป้าหมายเข้าใจตัวเองบริหารจัดการแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตไปด้วยกันซึ่งอันนี้ไม่ได้มาโต้แย้งพี่หนุ่มใดๆคือเหมือนกับไหว้ครูก่อนคือน้อมนำคำสอนของอาจารย์มาว่าเนี่ยที่มาที่ไปของคำว่าการเงินส่วนบุคคลแต่ประเด็นที่จะลงรายละเอียดไปก็คือประเด็นเรื่องของ การที่ไม่ยุ่งเรื่องเงินของคนอื่นพอมันมีคำว่าส่วนบุคคลเนี่ยมันทำให้คำเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็คือเราไม่ควรยุ่งเรื่องเงินของคนอื่น ทีนี้ไม่ควรยุ่งเรื่องของคนอื่นเนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงเนาะเอาเริ่มจากเรื่องแรกก่อน เรื่องแรกเนี่ยถ้ามองในมุมที่เล็กที่สุดเลยคือ เราไม่ควร เป็นปัญหาของใคร คำว่ายุ่งเนี่ยนะครับเหมือนเราจะไปสั่งสอนเหมือนเราจะไปว่ากล่าวเนาะแต่ว่าถ้าเริ่มจากหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือเราไม่ได้สั่งสอนไม่ได้ว่ากล่าวแต่เราไปเป็นภาระของเขา ในเมื่อมันเป็นการเงินส่วนบุคคลครับสิ่งแรกที่ต้องทำเนี่ยคืออะไรก็คือต้องรับผิดชอบตัวเอง ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เราไม่ควรเป็นภาระของใครและถ้าเกิดเรามีความคิดแบบนี้ได้ตั้งแต่แรกนะอันนี้บอกเลยนะใครที่มีความคิดแบบนี้ได้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าการเงินมันเป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบตัวเอง จริงอยู่ครับเราไม่สามารถเกิดมาเราหาเงินได้เลยไม่สามารถแบบออกจากท้องแม่มาแล้วปั๊บโอ้โหไปทำงานเลยไม่ใช่เราก็แน่นอนมีคนดูแลมีคนเลี้ยงดูหรือว่ามีคนช่วยเหลือเราในระหว่างทางแต่ในวันหนึ่งครับที่ ทุกอย่างมันควรจะเป็นเนาะไม่ว่าจะเป็นสภาพครอบครัวสังคมหรือโอกาสรวมถึงความสามารถของเรามันถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็ควรจะต้องยอมรับว่าเราเติบโตพอที่จะต้องรับผิดชอบตัวเองและถ้าเรายอมรับเรื่องนี้ได้ว่าเราเติบโตพอรับผิดชอบตัวเองได้เราก็ควรจะเริ่มต้นจากจุดที่เล็กที่สุดของการเงินส่วนบุคคลก็คือไม่เป็นภาระของคนอื่นจริงๆแล้วถ้าพูดให้มันชัดเจนกว่านั้นก็อาจจะต้องบอกว่าในมุมระหว่างทางก่อนที่เราจะรับผิดชอบตัวเองได้เนี่ยคำว่าภาระของคนอื่นเนี่ยมันก็ต้องดูบริบทของคนรอบๆตัวของเราด้วยเนาะว่าเขาลำบากเขาพยายามหรือเขาเหนื่อยยากแค่ไหนในการดูแลเรา ยิ่งลำบากยิ่งเหนื่อยยากยิ่งต้องพยายามและเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อช่วยเหลือเขาเลยก็อาจจะเป็นภาระในอีกแง่หนึ่งที่เราอาจจะไม่รู้ตัวดังนั้นก็ชั่งใจให้ดีแล้วกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงบอกไม่ได้ว่าแบบไหนถูกหรือว่าแบบไหนผิดแต่ว่าเอาเป็นหนึ่งในแนวคิดของการตัดสินใจว่าเราไม่ควรจะทำให้ตัวเองไปเป็นภาระการเงินของใครอันนี้คือหน่วยเล็กที่สุดและก็เป็นมุมแรกที่พูดว่าเราไม่ควรยุ่งเรื่องเงินของคนอื่นครับ มาต่อกันในประเด็นที่2บ้างนะประเด็นที่2เนี่ยพอเราไม่เป็นภาระใครแล้วแน่นอนนะเราก็จะต้องขยายสโคปขยายขอบเขตของการรับผิดชอบตัวเองให้ดีขึ้นเนาะนั่นคือเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องจัดการตัวเองอย่างไร พอไม่ยุ่งคนอื่นก็ควรจะต้องมีการป้องกันอีกแบบหนึ่งคือ ระวังคนอื่นจะมายุ่งกับเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก่อนจะไประวังคนอื่นมายุ่งกับเราเนี่ยเราอาจจะไปเผลอยุ่งกับคนอื่นแบบที่ไม่รู้ตัวนั่นคือคำว่าเปรียบเทียบครับการจัดการการเงินเนี่ยโดยจุดเริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพูดคำว่าเฮ้ยเราต้องรู้เป้าหมายการเงินของตัวเองเราต้องรู้ว่าเราอยากได้อะไรมีเป้าหมายอย่างไรมีความสามารถแค่ไหนมีความคาดหวังอย่างไรจะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายได้แบบไหนอันนี้ก็คือเรื่องพื้นฐานเบื้องต้นที่เราต้องรู้ แต่แน่นอนฮะมันไม่มีใครตอบได้แบบ 100% ตั้งแต่แรกว่าโอ้ยฉันอยากรู้ว่าฉันจะต้องมีเป้าหมายแบบนี้ฉันอยากเป็นแบบนั้นเราอาจจะอาศัยจากประสบการณ์อาศัยจากสังคมอาศัยจากสิ่งที่เรามองเห็นหรือโอกาสต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเนาะพวกนี้มันก็จะเป็นตัวที่กำหนดให้เราค่อยๆมองเห็นแล้วก็ถามตัวเองได้ว่าเราต้องการอะไร แต่ในระหว่างทางนะครับเราก็อาจจะเผลอ ที่เราจะไปมองเห็นเป้าหมายคนอื่นด้วยเราก็อาจจะเผลอเอาเป้าหมายของอื่นมาเป็นเป้าหมายของเราอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังมากๆนั่นคือการเปรียบเทียบนะครับอันนี้เล่าเรื่องตัวเองละกันเพื่อไม่กระทบใครนะฮะเราก็ไม่ได้สั่งสอนใครนะครับออกตัวไว้ก่อนว่าอันนี้ก็ไม่ได้ไปยุ่งเรื่องเงินของใครเพราะหลายคนอาจจะบอกว่าแม่ ย้อนแย้งนะพี่หนอมอยู่ๆจะมาแบบเฮ้ยสั่งสอนคนอื่นด้วยเนี่ยบอกว่าไม่ควรยุ่งเรื่องเงินคนอื่นแต่แกทำ Podcast พูดเรื่องเงินแล้วก็มาสั่งสอนฉันให้ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับไม่ได้ตั้งใจจะไปสั่งสอนหรือว่าแนะนำใครเพราะว่าเอาจริงก็มองว่าเรื่องเงินมันเป็นเรื่องของการถ่ายทอดพูดคุยแล้วก็เข้าใจตัวเองมากๆก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางที่จะมาแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะฮะอ่ะกลับมาที่ตัวพี่หนอมครับมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งพี่หนอมค่อนข้างเป็นคนที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้และรายจ่ายรายได้ง่ายๆเลยก็คือเราก็เทียบกับเพื่อนของเราคนที่เรารู้จักผู้ใหญ่หรือรุ่นพี่ต่างๆในละแวดวงที่เราเห็นเขาเนาะเราก็จะต้องตั้งคำถามตัวเองว่าเราเก่งพอไหมเรามีความสามารถขนาดไหนก็จะเทียบความสามารถในการหารายได้ของตัวเองกับคนอื่นถ้าหาได้เท่านี้นะครับในเพื่อนรุ่นเดียวกันเขาได้ประมาณนี้เราควรจะได้แบบนี้คนจบมาในสายวิชาชีพแบบเราควรมีรายได้เท่านี้เราต้องมีให้มากกว่าเขาหรือคนที่ทำงานในอาชีพเดียวกันในมุมเดียวกันในมุม content creator เขาได้กันเท่าไหร่เราก็ควรจะต้องได้ไม่แพ้เขาอะไรแบบนี้ก็จะเป็น จุดที่พยายามจะเอาชนะอะไรบางอย่างซึ่งพอมองย้อนไปมันก็ตลกเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่รู้จะเอาชนะทำไม ในที่สุดแล้วรายได้ที่เรามีมากขึ้นหรือสู้กับคนอื่นได้มันอาจจะเป็นความภูมิใจครับว่าเราเก่งจังเลยแต่สุดท้ายเราก็จะเห็นคนที่เก่งกว่าเราอยู่ดีเราก็เห็นคนที่มีมากกว่าเราอยู่ดีและเราก็จะเห็นว่าบางทีเราเต็มที่แค่ไหนเราก็ยังสู้เขาไม่ได้ ดังนั้นพอมาเปรียบเทียบมากๆแบบนี้บางทีใจมันฝ่อใจมันท้อเนาะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่งมันไม่ได้แปลว่าเราทำไม่ได้มันแปลว่าเราไม่รู้เป้าหมายต่างหากว่าจริงๆเราต้องมีเงินเท่าไหร่ว่าจริงๆเราอยากได้รายได้เท่าไหร่ต่อเดือนเราต้องหาได้แค่ไหนถึงจะอยู่รอดอันนี้คือโจทย์ต้องมองย้อนกลับมาซึ่งพอมันคิดแบบนี้ได้หรือเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นแบบนี้ไม่ไปยุ่งกับคนอื่นในมุมของการเปรียบเทียบมันก็สบายใจเหมือนกันครับ ในทางกลับกันเช่นเดียวกันนะถ้าพูดในมุมของการเป็นรายจ่ายบ้างถ้าพูดถึงมุมรายจ่ายนะ เราก็ไม่จำเป็นต้องมีไลฟ์สไตล์เหมือนที่คนที่เราเห็นสังคมที่เราอยู่หรือคนที่เราเปรียบเทียบกับเขาก็ได้ มันอาจจะดีถ้าเราสามารถยกระดับตัวเองไปเท่ากับคนที่เราอยากเป็นมันอาจจะดีถ้าเกิดเราสามารถใช้จ่ายหรือมีความสามารถอยู่ในเลเวลเดียวกับคนที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยก็โอเค แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ต้องการมัน เราก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้คนที่ต้องการก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับอันนี้พูดเพื่อความแฟร์คือบางคนบอกว่าเฮ้ยงั้นแปลว่าเนี่ยไปว่าคนอื่นว่าซื้อโทรศัพท์แพงอ่ะขับรถหรูใช้ของแพงใช้เงินฟุ่มเฟือยใช้แบรนด์เนมอะไรแบบนี้ถามว่าผิดไหม ถ้ามันเป็นความต้องการจริงๆของเขา แล้วเขาสามารถหารายได้มาได้ใช้รายจ่ายแบบนี้แล้วไม่กระทบการเงินตัวเอง แล้วก็มั่งคั่งขึ้นร่ำรวยขึ้นก็คงไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าเรามามองตัวเองว่าความสามารถที่เรามีนะครับความคาดหวังที่เราต้องการแล้วก็สถานะการเงินของเรามันเป็นแบบไหนเนี่ยเราก็อาจจะตอบตัวเองได้ว่าจริงๆแล้วเราเหมาะกับแบบไหนและถ้าเกิดวันนึงเราอยากได้เราจะทำยังไงให้เราไปถึงอันนี้เป็นโจทย์ที่ต้องมานั่งคุยกับตัวเองมากกว่าว่าเราต้องการอะไรเราอยากได้แบบไหนและเราอยากมีไลฟ์สไตล์ยังไง แต่ทั้งหมดทุกคนไม่ใช่เรื่องผิดอาจจะมีเปรียบเทียบบ้างอาจจะมีหลุดไปบ้างครับเราเป็นมนุษย์เนาะก็คงจะไม่ต้องแบบโอ้โหห้ามเลยแต่ให้ระลึกและรู้ตัวเองอยู่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือการไปยุ่งเรื่องคนอื่นหรือเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือเปล่าถ้ามันเป็นแบบนั้นก็กลับมารู้ตัวแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่เราต้องการเป้าหมายการเงินเราเป็นยังไงเราต้องการรายได้แบบไหนเราอยากมีไลฟ์สไตล์ยังไงอันเนี้ยถ้าเราตอบได้มันจะทำให้สิ่งที่เราคิดหรือเป้าหมายการเงินของเราชัดเจนขึ้นและมันจะทำให้ความทุกข์เวลาเห็นคนอื่นมีเนี่ยน้อยลงไปมากๆเลยครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือมาถึงเรื่องที่เป็นการจัดการในมุมของการเริ่มที่จะเก่ง คือพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะเก่งเรื่องการเงินครับเชื่อว่าคนก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะยิ่งศึกษามากยิ่งอ่านเยอะยิ่งวางแผนจัดการเยอะยิ่งมีเห็นความสำเร็จของตัวเองเนี่ยเราก็จะเก่งขึ้น มีความสามารถมากขึ้นจัดการได้ดีขึ้นแต่ จุดหนึ่งที่หลายคนอาจจะพลาดก็คือว่าเราเริ่มมองเห็นคนรอบตัวคนใกล้ชิดหรือคนที่เรารักเขาเนี่ยเราเริ่มเป็นห่วงเขา เราเริ่มอยากให้เขามีชีวิตที่ดี หรือประสบความสำเร็จในมุมที่เราเป็น ฉันเห็นไหมฉันคุมการใช้จ่ายตัวเองได้นะเห็นไหมฉันเก็บเงินลงทุนได้ดีนะเห็นไหมฉันลงทุนเก่งขนาดนี้เห็นไหมว่าฉันมีอิสระทางการเงินแล้วแน่นอนเป้าหมายของเราถ้าเราตอบได้เราภูมิใจเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังมากๆเวลาเราไปบอกคนอื่นว่าเฮ้ยทำแบบนี้สิดีผมเคยทำแบบนี้แล้วได้ผมคิดว่าคุณควรทำได้เหมือนกัน ก็อาจจะไม่ใช่ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เราไม่ได้ถามเขาว่าแล้วเป้าหมายการเงินเขาเป็นอย่างไร การเงินเนี่ยมันยังเป็นเรื่องส่วนบุคคลเหมือนเดิมครับก็คือถ้าเราไม่รู้เป้าหมายใครเราก็คงจะแนะนำเขาไม่ได้และที่สำคัญที่น่ากลัวกว่านั้นคือถ้าเกิด เขาไม่ได้ถาม เรายิ่งไม่ควรจำเป็นต้องไปบอกเขาเลยเพราะเขาไม่ได้อยากรู้ อันนี้เป็นเรื่องนึงที่สำคัญอ่ะย้อนแย้งอีกแล้วเราคุณบอกว่าฉันก็ไม่ได้ถามแกเหมือนกันนะพี่หนอมที่มาเล่าให้ฟังก็อย่างที่บอกไปนะครับออกตัวอีกทีว่ามันเป็นการแชร์ประสบการณ์ดังนั้นก็ไม่ได้เป็นการสั่งสอนหรือไม่ได้เป็นการมาบอกว่าเฮ้ยทำแบบพี่หนอมซะดีนะครับถ้ามีอะไรให้คิดแบบนั้นได้ขออภัยไว้ด้วยแต่ไม่ได้คิดแบบนั้นเลยแค่จะบอกว่าถ้าเขาไม่ได้ถามถ้าเขาไม่ได้อยากรู้อ่ะสมมติถ้าใครกดมาฟัง Podcast ตอนนี้เพราะอยากรู้ว่ามันคือความหมายยังไงก็ถือว่าพี่หนอมมาแลกเปลี่ยนให้ฟังแต่ถ้าเกิดไม่มีใครอยากรู้บอกว่า อย่ามาสั่งสอนฉันอันเนี้ยก็ผ่านได้เลยถูกไหม อ่ะกลับมาต่อหลุดประเด็นไปละกลับมาต่อตรงนี้ครับก็คือว่าเวลาพูดว่าเราจะสอนใครเนาะเขาต้องการหรือเปล่าเขาถามเราหรือเปล่าเขาอยากรู้หรือเปล่า เราสอนเขาได้ครับถ้าเขาอยากรู้ เราให้คำตอบเขาได้ถ้าเขามีคำถาม และเราช่วยเหลือเขาได้ครับถ้าเขาต้องการ แต่เราไม่สามารถทำทุกอย่างให้เขาได้แล้วบอกว่าเขาจะประสบความสำเร็จเหมือนเราเขาจะต้องเป็นอย่างเราเพราะนั่นก็ไม่ต่างกับการเอาตัวเองไปยัดเยียดใส่คนอื่น และมันก็เป็นการยุ่งเรื่องเงินของคนอื่นโดยที่ แม้จะมีกรอบหวานๆคำดีๆที่พูดว่าคำว่าหวังดีไว้แต่จริงมันก็คือการอยากให้คนอื่นเป็นไปตามที่เราคิดซึ่งถ้าเกิดมีใครอยากให้เราเป็นไปตามที่เขาคิดเราก็คงไม่พอใจดังนั้นอาจจะต้องมองแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากกว่าว่าเอ้ยถ้าต้องการก็มานะช่วยได้บอกได้แนะนำได้แต่ไม่ได้กำหนดชีวิตให้ เพราะถ้าคุณไม่รู้เป้าหมายตัวเองคุณจัดการตัวเองไม่ได้คุณต้องจัดการตัวเองให้ได้ก่อน ว่าทางเลือกที่คุณต้องการมันถูก และเหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับอันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคืออย่าไป แนะนำใครถ้าเขาไม่ได้ขอแต่แน่นอน ก็ต้องระวังอีกกรอบหนึ่งคือถ้าเขามายุ่งกับเราเช่นเอ้ยทำไมมีเงินเยอะแล้วไม่ยอมช่วยคนอื่นล่ะทำไมไม่มาสอนกันบ้างล่ะอุ้ยใครเนี่ยเห็นเธอประสบความสำเร็จแบบนี้ไม่มาสอนหน่อยล่ะก็อาจจะต้องเลือกว่ามันก็อาจจะไม่ใช่เป้าหมายชีวิตเราไม่ได้เป็นสิ่งที่เราอยากจะยุ่งหรืออยากจะช่วยเหลือก็ต้องปฏิเสธให้เป็นเช่นเดียวกันเพราะว่ามันก็ยังยึดอยู่คำหนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องการเงินส่วนบุคคล และลูปมันจะเหมือนวนกลับมาคือว่าเมื่อเราสำเร็จก็จะมีคนที่จะมาเริ่มต้น ยุ่งเรื่องเงินของเราโดยกลายเป็นภาระของเราเช่นเดียวกันดังนั้นในภาพการจัดการการเงินพวกนี้ครับมันเลยต้องค่อนข้างแม่นยำ โฟกัสกับเป้าหมายแล้วก็รู้ตัวเองเสมอว่าเราต้องการอะไร อีกสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้มากๆนะครับก็คือเราอาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายระหว่างทางเราอาจจะมีเหตุการณ์ทำให้เราคิด หรือมองโลกรวมถึงการจัดการการเงินแบบใหม่ไม่ใช่เรื่องผิดเลยเพราะว่าคนเรามาเปลี่ยนแปลงได้เสมอแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ขอให้เรายังโฟกัสอยู่ว่าการเงินเป็นเรื่องของส่วนบุคคลเนาะและการเงินเนี่ยก็เป็นเรื่องของตัวเราที่ต้องรับผิดชอบตัวเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับคนอื่น และแน่นอนนะครับบางทีต้องบอกแบบนี้ด้วยว่าเพื่อความเคลียร์จริงๆแล้วอยากฝากไว้เลยคือ บางคำแนะนำบางคำสอนที่เขาพูดถึงเขาแชร์ประสบการณ์ไว้อันนี้ไม่ได้พูดถึงตัวพี่หนอมเนาะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปรุนแรงกับเขาขนาดนั้น เขาอาจจะพูดแนะนำเป็นความคิดของเขา ซึ่งถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่จำเป็นต้องไป ด่าไปว่าโกรธแค้นไปทะเลาะเบาะแว้งไปเคืองกัน บางทีการที่เราปล่อยผ่านไป แล้วไม่ยุ่งกันคิดไม่เหมือนกันไม่ยุ่งกันก็ไม่ใช่เรื่องผิดเพราะว่าเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องที่ต้องพิสูจน์ ว่าใครเก่งกว่าใครเรื่องเงินพิสูจน์แค่ว่าเราเอาตัวเองรอดให้ได้ก็พอแล้ว และถ้าเกิดเขามีแนวคิดแบบนั้นที่เราไม่ชอบเราก็แค่เดินออกมาครับแล้วก็ทำในสิ่งที่เราเชื่อว่าเราทำถูกต้อง แต่ถ้าเกิดแนวคิดที่เขาแชร์นะครับเป็นประโยชน์หรือคิดว่ามันโอเคกับเรา ก็รับฟังไว้หน่อยแล้วถ้ามันใช้ได้จริงก็เอามาปฏิบัติตาม มันจะทำให้คนที่อยากจะแนะนำแนะนำได้ง่ายขึ้นแล้วก็มันก็ทำให้คนที่อยากจะรับฟังมีโอกาสรับฟังใหม่ๆเพราะถ้าเกิดเราพูดคำนี้โดยตีความแบบแคบก็คือไม่ยุ่งกับใครเลยเงียบไม่สนใจไม่พูดคุยไม่แลกเปลี่ยนเป้าหมายไม่เล่าอะไรเลยแบบนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่ทุกคนต่างโฟกัสแต่ก็ไม่รู้ว่าทางที่จะไปมันคือทางไหนและก็ไม่มีโอกาสที่จะมีประสบการณ์ที่ดีขึ้นหรือมีแนวคิดที่ดีขึ้นได้เลยเพราะ เราห้ามยุ่งกับใครเลยอันนี้อาจจะเป็นความสุ่มเสี่ยงของพี่หนอมที่พูดถึงเรื่องนี้เนาะแต่ว่าก็อยากพูดไว้ครับเพราะว่าคิดว่า ณปัจจุบัน บางทีเรารุนแรงกับคำแนะนำมากเกินไป แล้วก็ณปัจจุบันบางทีเราไปตีความคำแนะนำว่ามันเป็นการสั่งสอน ดังนั้นก็เอาพอดีพอดีของแต่ละคนว่าเรารู้สึกอย่างไร เราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับทุกเรื่อง และเราก็ไม่จำเป็นต้องไม่เห็นด้วยกับทุกเรื่องนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะสำหรับทั้งหมดนี้นะครับใน Podcast ตอนนี้ฮะถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ตอนหน้าจะกลับมาโฟกัสหนังสือแล้วครับ จะมาพูดถึงเรื่องของการหารายได้การสร้างทักษะนะครับ แต่ตอนนี้ขออนุญาตแวะมาพูดคุยเรื่องนี้ก่อนเพื่อให้เห็นภาพรวมของ Podcast ตอนนี้ ใครมีความเห็นยังไงนะครับ อยากให้พี่หนอมพูดถึงเรื่องไหน หรือว่าสนใจในแง่มุมไหนที่คิดว่าเป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ และถ้าเกิด Podcast ตอนนี้มีประโยชน์ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ง่ายๆครับ กดไลค์กดแชร์ รวมถึงติดตาม TAXBugnoms ในทุกช่องทางที่คุณได้ฟังด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ